ยกไม่ไหวอ่ะ นี่ค่ะมะเขือเทศ มะเขือเทศที่ตุ๊กเก็บ หนักมากแม่ ไปต่อกับคลิป เก็บมะเขือเทศนะคะ เก็บมะเขือเทศหนีฝน เพราะว่า อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์ฝนก็จะตกนะคะ เราก็ต้องไปเก็บกันก่อน เพราะว่าถ้ามันตกมากๆมะเขือเทศจะแตกนะคะ ลูกมะเขือเทศจะแตกแล้ว ถ้าจะรอไปเก็บพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะต้องทำงานช่วยสามี ในโรงรถนะคะ คิดว่าเก็บไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก อ้าว คุณฝนมาอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร แป๊บแป๊บ ฝนตกตกตกหยุดหยุดนะคะ ดูอากาศ สดชื่นนะคะ ฝนตกแดดออก ไม่ได้เอาร่มมา ไม่ได้เอาร่มมาบังมือถือ สำคัญที่สุดคือมือถือนะ <laughs> กุ๊กไก่ เจนุ่นโบ มีตัวหนึ่งไม่สบาย ฝนตกแดดออกนะคะ จะรีบเก็บ ดูสิคะมะเขือเทศ ก็ได้ฝนตก มันก็ต้องเก็บอ่ะ มันแดงช้านะคะเนี่ย จริงมันต้องแดงไปนานแล้ว อ้าว เห็นไหมร่วง เก็บเก็บเก็บ นี่เก็บได้ทั้งพวงนะคะนี่ ในสวนไหม กินพื้นที่เนี่ย อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน มาเลยจ้า ตกมาเลยจ้า เพราะว่าถ้าไม่เก็บลูกมันก็แตกนะคะ ใช่ไหมใช่ไหม มีพวงหนึ่งที่ มีพวงหนึ่งที่ นี่นะคะ อันนี้สายพันธุ์อิตาลีนะคะ น่ากินมาก มะเขือเทศ พวงนี้มันยังแดงไม่หมดนะคะ แต่ว่าตุ๊กอยากเอาไปเป็นพวง ได้สวยๆ สวยงาม ลูกใหญ่หมดแล้วเหลือแต่ลูก นี่ก็เป็นมะเขือเทศทั้งหมดที่ตุ๊กเก็บได้นะคะ มีบางลูกไม่สุกก็บ่มนิดหน่อย เดี๋ยวตุ๊กจะพามาดู ดอกทานตะวันค่ะ เคยเห็นดอกทานตะวันแบบนี้ไหมคะ เป็นช่อแบบเนี้ย สุดยอดเลยใช่ไหม ทานตะวันที่เป็นช่อนะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นสีแดงนะ แต่ว่าปลูกออกมาแล้วได้สีเหลือง ทุกคนดูช่อ มีกี่ดอกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบดอกนะคะที่บานเนี่ย Amazing ไหมล่ะ สวยมาก สิบดอกนะคะ ตุ๊กนับให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วต้นเขาก็สูงมาก เพราะว่า เอาลงดินในที่ที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ตุ๊กก็จะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไว้ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว แล้วเขาก็โตค่ะ ดู Amazing มงกุฎดอกไม้ของแท้เลยเนี่ย <laughs> ว่าจะตัดไปใส่ใจกันไม่ตัดละ กิ่งนี้ก็ใช่นะ แต่โน้มมากเดี๋ยวกลัวมันจะหัก มีกิ่งนี้ คุณ คุณคะ คุณดู <gasps> โอ้เสียวหัก เสียวหัก เสียวหัก เสียวหักมากๆ บ้านเรามันมีกี่ดอกอะดิทานตะวันนี่หนึ่งต้นนะคะ หนึ่งต้น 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 ดิฉันมีความสุขมากที่เห็นเขาก็เจริญเติบโตนะคะ โชว์ อุ้ย ยกไม่ไหวอ่ะ นี่ค่ะมะเขือเทศ มะเขือเทศที่ตู้เก็บ หนักมากแม่ อันนี้ใส่ส้มตำนะ หนักมากแม่ ทานตะวันตุ๊กมีสองแปลงนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกแปลง แต่อันนี้มันชอบหันหน้ามาทางเนี้ย หันหน้ามาทางเพื่อนบ้านนะ เหมือนกล้องมัวมัว มีความสุข มีความสุขที่ปลูกดอกไม้ออกดอกออกผลนะคะ ปีหน้าเพื่อนบ้านจะปลูกแบบเราด้วย อิจฉา เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย กี่กิโลเอ่ย